เฮ้ยมันมีคนอยู่เอาดิเอาดิเอาดิ
ทำไมผมไม่เห็นอะไรเลยวะ
ขับ buggy ออกแล้วตัวหนึ่ง บ้านนี้ที่บ้านนี้เลยที่บ้านนี้เลย
โอ้ ความ
2 ถึง 3ตัวนะ
ของทีมนะ
เทียมเลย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 
รอให้หน่อย
เอ้าไม่ใช่บ้านเนี่ยเหรอ
บ้านนี้
จะน็อกแล้วหลังกำแพงเจ็บมาก
เข้ามาเข้ามา
หลังกำแพงนี้
เฮ้ยบนเขามี
ขอมี
ระวังระวัง
ให้เพื่อนมันไปเติมแล้วน่ะ สามนะบ้านสามนะบนเขาตัว
เฮ้ย ผมจะบนเขาให้ฮัลโหลมองฟังหน่อย
เอาไปเอาบนเขาให้หน่อยเอาบนเขาให้หน่อย
บนเขาจะน็อกบน
ได้
มา
เขาจะน็อกบนเขาเจ็บมาก
เขาออก
เดี๋ยวล็อกให้อยู่ฟอง
อันนั้นมาทิ้งกับพี่เอาตัวนี้ปะ
ไม่เพื่อนเอาบนเขาอยู่ฟองยังไม่ต้องเล่น
ไปหนึ่งผมมากันครับอยู่
โอเค
รอก่อน
มันไปแล้วพี่
เอามันลงเขาแล้ววะ
มันลงมาแล้ว
เองไปทิ่มด้วย
มันไปเติมแล้ว
อุ้ยเชี่ยหลังมา
พี่น็อตกลับแบบรถพี่ได้นะ
รอแป๊บนึงวิ่งอยู่ รอแป๊บ
เฮ้ยมันจะออกปะวะ
เฮ้ยพี่
สตาร์ดอทอะ
ผมอาจจะเปิดน็อกได้พี่ฟ้อง
ไม่รอได้รอได้รอได้
เชี่ยหลังมา ระวังนะไว้หลังมาแล้วนะ
กูจะน็อก กูจะน็อกไอ้เหี้ย
เห็นไหมปาระเบิดหลุดมือ เดี๋ยวลงไปพิมพ์นะ
เดี๋ยวโดนแจมนะทำก็ทำเลย
สักครู่ กำลังไป
ยังอยู่ในบ้านอ่ะ
เชี่ยกูเกือบสิ้น หลังเบียมาแล้วนะ
คุยหลังมา เข่าซ้ายก็มีนะเข่าซ้ายอ่ะ
ไปทำอะไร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 
จะเอาไงจะทำก็ทำเลย
ทำมาทำอยู่
มาผมชิดได้นะมาเลย
มาดิ
ชิดแม่งเลย
เอาบ้านนั้นก่อน
ข้างหน้าเลย
โคตรเจ็บ
เพื่อนมาเติมไม่ได้เพื่อนมาเติมไม่ได้ปิดบ้านนั้นเลย
ชั้นสอง รอไอ้นัดรอ
มีวางระเบิด
กูเด็ดให้
ปิดให้ไวนะปิดให้ไวนะ
น็อกชั้นสองน็อก
โอเค
แค่สองน็อกแล้ว อีกตัวนึงอยู่ในห้องใน
มันมีอีกไม่ใช่เหรอมีอีกมาดิมาดินัด
ผมเน็ต
ไม่โดนฝั่งนู้นยิงนะ
หมด
น็อกแล้ว
สวย
นั่นแหละ
อ้าวมัน
เอาพี่น็อก
ซ้ำเปล่า
ทำพี่ทำ
ซ้ำเหลือหน้าเบียร์2ตัวมา
มาแล้วมาแล้ว
ก็ชั้นหนึ่งเห็นแล้วเราก็อยู่
ผมกำเนี่ยนะ
เนี่ย ไอ้เหี้ยมือพี่เปียกว่ะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวกูเดินด้วย
เดินได้ไปเดินกันได้ เหลือสอง
รอนะรอชอบรอ
น็อก
อีกตัวนึง
หมด
หมด
ตัว ขาขวาปีกันอยู่นะ
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
เก็บของนะ
เหี้ยกูเกือบสิ้น มันมีคูณ8เหลือไหมวะ
ขอตีกันอยู่หาคิวก่อน
สกาใส่ชิบหาย
M4 อ่ะบ้านนะครับ
อยู่นี่เลย ยิงกระสุนเลย
M4 เหลือเหรอพี่
เออเหลืออยู่
โอเค
ให้มันดูเลยนัดเก็บยังนะ
น่าโนผมมีละ
ฟังเรารับบ้านมากเลย
เดี๋ยว
มันยังยิงกันอยู่ไหมวะ
มันไม่ได้หลังเขาเว้ยพี่เบียร์
ร อขอบนะเว้ย
มันอยู่หลังเขาพี่มันอยู่หลังเขา
งั้น ถ้าไม่อยู่หลังเขามาฟังพี่เราไหลเข้าบ้านมักเหลืองตีมัน
เราไหล
มาเลยมา
มา บักกี้กูอยู่ไหนวะนี่ มาเอารถดิไหลเข้าบ้านมักเหลืองปิดมัน ไปพร้อมกันนะ
แป๊บนึงนะ
เอาบักกี้กูจะพังแล้วเหรอวะ
อันนี้ไปมา
มา
ไปได้อยู่ใช่ปะ
ขับได้อยู่ อ๋อมันอยู่ฝั่งขวามันอยู่ฝั่งขวาเบยิงฟรีเลยแปะหน้าเขาให้คนนึงแปะหน้าเขาเลย
ได้ผมทิมนะผมทิมนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แปะเขาเลยแปะเขาเลย
ผมแปะหน้าเขาให้
เฮ้ยพี่ฟ้อง
น้องหนึ่งแล้ว
โทษเลยว่ะ
ขับไปตรงๆแบบนี้เออสวยพี่น็อต
น้องสองน้องสองน้องสอง
พี่คิดว่ามันอยู่ข้างบนไงแต่ก่อนได้
เออเอาไม่ใช่เกมนี่หว่าเดี๋ยวผมคันกลับ
แต่ไป
พี่เบย์ผมคันเข้าดีกว่า
ทำจริงกันอยู่นะพี่เบียร์ผมค้ำให้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แต่ไปมันตี
เออไม่ต้องรีบ
ไอ้นัทดึงไว้ก่อน
มันตาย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 ตีนั้นอะมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
หมดแล้ว
กลับมากลับมา
แต่ได้ก่อน
เบตตี้ไอทีมนะ
วอรัส
โอเค
น็อตรอได้นะน้อง
เฮีย
ผมรอ
พี่ฟ้องกับผมด้วย
นัดรอดึงรอดึงรอ
คุณร่วง
I need consumables.
ผมดึงยาด้วย
มีเขาไกลมาอีกนะ เขาไป
แต่ได้
มันชิดยังอ่ะ
ไอ้นัทดึงรอไว้ก่อน
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพี่ติ๋มอยู่
รอได้รอได้น็อตเองไม่ตายอ่ะ
อยู่หินเนี่ย
Watch out!
เองกลับวิ่งกลับมาได้นะเว้ย พี่ล็อกให้ได้หมดเลยทุกทาง
ผมเรียนได้พี่
เอองั้นเนียนเลย น็อกน็อกน็อก
สวย
น็อกเอาดิ
กูปั๊มยานะ
เอาดิ
มากูรอ
ไป ดันขึ้นได้เลยปะ
เดินไปปิดดิ
ระเบิดได้นะพี่น็อตระเบิดไปได้ก่อนระเบิดไปก่อน
ไม่มีแล้วกันรออยู่
ไม่เดินไปชิดเลยเดินไปชิดเลย ระวังมุมขวาเขาฉีกมาแค่นั้นพอตีนั้นอะ
กูมีเนตนะ ตรงไหนนัดมาร์กดิ
บนหัว
หลังรถ
ระวังแค่ตัวขวา
มีคนนะ
Watch out!
เดินมุด มาตัวบนกับพี่คนหนึ่ง
ผมไม่ได้ไปนะ
พอมีเนตนะเบียร์เสียได้ปะ
น็อกน็อกน็อกบนน็อกมาดิ
น็อกหนึ่ง
ขับเร็วขวา
พี่น็อตเดินของผมมานี่พี่น็อตนี่
หน้าเบียร์ตัวหนึ่งหน้าเบียร์ตัวหนึ่ง
มา
เฮ้ยเจ็บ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 
เจ็บปะนะ
มานี่มานี่
ตามอยู่
จะน็อกจะน็อกมาดิ
จะ ตายจะตาย
เข้าหลังมา
โดนแจม
น็อกอีกน็อกอีก
เฮ้ย
มาหนึ่งครับ
ปิดให้ไวปิดให้ไวตรงนั้นนะ สวยสวย
หมดครับ ตัวกายแจมนะระวังนะ
ดิกูดึงยาวก่อนนะ
ที่มีสมมติป้าสมมติผมมาหน่อยดิเฮ้ยมาแล้ว
มา
นะ
ดูแฟดเลย
ยิงกดมันให้หน่อย
นี่ก่อน แป๊บพี่น็อตผมต้องเล่นก่อน
กูเล่นขวาให้กูเล่น
ออกมานะ
เอาเลยนะ
ขวาให้
พี่เนตไปนะระวัง
เงียบก่อน พี่แม่งเพิ่งมาเติม น้องหนึ่ง
น็อกสวย
น้องสอง
เดี๋ยวสองครับ
น็อกสามน็อกสาม
น้องสาม
สวย
เพื่อนมันน่าจะอยู่ไกลเว้ยล็อกไกลเราปิดได้
น่าจะขำ
ออกแล้วรถออกแล้ว reset reset ฟังรอ reset กลับมา บ้านเอาวง
จะผ่องแบบนะ
ที่เราไม่ค่อยสวย
ปัดสโมกก่อน
เล่นโซนนี้แปะรอ เผื่อตีซ้ายมา เล่นโซนนี้ไว้เดี๋ยวพี่ดูหลังฮะ
หาสเปรย์เล่นนี้ก่อน
มาจริงด้วยว่าแล้วมันต้องมา
มา
ไปรับซ้ายก่อนดิไปรับซ้ายก่อนดิ
ดิมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ
นี่
รับซ้ายชิวเลยเนี่ย
อืม
ตรงไหน
น้อง
สวย
เนาะมาร์ค
ฟองทีมปะไม่ต้องเหรอ
มาร์คเลย
ไม่ต้อง
เอาเดี๋ยวจะเอา
คิดเนินแล้วกันไม่ต้องละกลับเดี๋ยว
อ๋อที่อ่าฮะ
ที่นี่นะ
ไอ้เจ๋งเหรอ
พี่บอล
บอนซ่าฮะ
เออ
อย่ามา
ระวังนี่เห็นปะกำลังขับมายิงระเบิดได้นะยิงระเบิดได้นะ
ยิงเลยงั้นยิงเลย
ไม่ลงไปแล้วว่าเฮีย
ยิงได้ยิงเลยน้องไม่ต้องบอก
timing แม่งมุดลงพอดี ข้างหน้าเลยเราขับไปเจอแล้วน้อง มันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นทางเราปะหรือไม่ใช่
ปล่อย
มุดลงใต้เนิน
ไม่ปล่อย
ไปเถอะ
เฮ้ย
มาบ้านนี้เอาบ้านมักเหลืองมาไวๆ
ไป
มันขับข้างล่าง
โฟกัสเอาบ้านมักเหลืองพี่
มีป้ายเบียร์มักเหลืองอะมอง
เอาบ้านมักเหลืองเอาบ้านมักเหลือง
สวยตายเลย
มาพอไม่กลางให้
ฟ้องปาดก่อนนะเบียร์ไม่ได้ดูชัวร์เห็นขวาเหมือนโล่งอ่ะบ้านยาวอ่ะ
เออห้องยาบ้านยาวนะ
ชอบรับเพื่อนน้อง
มาได้
ล
อืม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 
เอา
งไปอีกว่ะเบียร์
วงอยู่หน้าเราฟังเดี๋ยวเราเล่นหลุมได้ยิงไล่ให้หมด
อืม
เดี๋ยวเบียร์เล่นแปดจากซ้ายให้
ออกเดินตีมังกรไม่กระตุก
เหลือรถคันหนึ่งนะเอาได้นะคันนี้
พี่นอนเอาทำบังเกอร์แล้วกัน
โอเคน้อง
ของเกม
ระวังนะระวังบ้านขวา ส่งพี่บ้านขวาคนหนึ่งดิพี่แปดเดือนนี้ฮะ
เฮ้ยเข้ามาไม่มีนะเข้ามาไม่มีนะเบียร์
รอแป๊บ
พี่เบียร์ล็อกบ้านหน้าได้ไหม
เอาดิ
ล็อกพี่มองได้อยู่
มาแล้วนะ
เหมือนไม่มีเลยว่ะโซนเนี้ย
ไม่ได้นะกู
แม่งเงียบแบบสน
เงียบเงียบเงียบ
โซนนี้เงียบหมดเลย
โล่งหมดเลย
ไอ้เข้ามาแล้วเข้าป่าวะเหมือนเห็นแวบๆอะตรงเนี้ย
จะแปะไปดู
ผมรีบหลุมตรงนี้นะ
งั้นไปหลังเลยนะ
ปล่อยเลยเข้าโพชั่นเลย ครับ เดี๋ยวหนูกินครับ
เฮ้ย
ได้แล้ว
เฮ้ยพี่เบียร์มีคนวนมา
พี่รู้แล้วพี่เห็นแล้ว
มาสิ
ตอนนึงพี่คุยกับแม่อยู่
เฮ้ยซ้ายมี
เฮ้ยขวามี
ห้องน้ำ
ซ้ายมี
พี่น็อตไปหาพี่อ่ะ
มันเอากูเอออยู่กู
พี่น็อตไม่ไปชนพี่
ล็อกไว้ล็อกไว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เฮ้ยขวาบนเนินมีอีกนะ
เล่นได้เล่นได้
หมากูยิงอยู่ยิงพวกเราอะ
ระวัง
ออกมาข้างนอกแล้ว มันจะโถมกู
ถอยมา อีกเนินหนึ่งมาเล่นได้
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งน้อง
น็อกน็อกน็อก
สวย
เฮ้ยต้องช่วยเรา
แปะดิเอาดิ
อยู่ข้างในนะ
ระวังขวานะเว้ยมาร์คส้มกลัว
เออ
ระวังโดนกดนะ
โอเค ฟังเล่นจากมุมนี้ดิมันก็ไม่โดนกดแล้วนะ
ไปดิ
โอเคเดี๋ยวฟังมาเริ่มตรงเรียนอ่ะ
หลังห้องน้ำมีคนเหรอวะ
เออ
อยู่เนินมันอยู่เนิน
น้องสองน้องสองน้องสอง
ระวังนะอยู่หลังห้องน้ำ
เหลือห้องน้ำเหลือห้องน้ำเอาดิ
กูเนี่ยให้เอาแล้วยังไม่ต้องเนี่ยนะ
เมานะ
หมดปะหมด
หมดตี้หมดตี้ เราได้ save ผม save ผม save ผม save
เลี้ยวขวาโอเค
ผม save
พี่ชุบให้หน่อย ลองมาทิ่มนะอย่ามา ฟังมาร์คส้มอยู่ในหลุม
เก็บของก่อน
เฮ้ย mark เหลือง mark เหลืองอยู่หลุมแล้วก็อยู่น็อกเอ้ยพี่ฝากลูกเขียวหน่อยดีช็อป
ได้
ไอ้ขวาตรงนี้มีนะอย่าลืม
รู้แล้วรู้แล้ว มันลงมาหลุม mark เหลืองตัวนึงแล้ว เก็บมาได้ป่ะช็อปลูกเขียว
เก็บได้เก็บมาได้เอ้ยแล้วศพข้างบนก็มีไม่ใช่หรอ
ใช่
ศพตรงนั้นสองศพ
นี่ไงพี่เบียร์ศพนะ ผมเก็บข้างล่างเก็บตรงนี้ได้
ต้องการบะเลิดขอบะเลิดหน่อย
บเลด ขวามันน่าจะเคลียร์แล้วป่ะ
ต้องไหลมาซ้ายนะ
เล่นเลยฟัง
อืม
เอาแค่ safe พอ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ตรงขวานะมีหลุมหน้าผมเล่นหลุมนี้ก่อน
ไปวงเรา
วงขวาวงขวา
เฮียตรงนี้จะมาป่ะวันนี้
ไม่ต้องกูยิงฟรีอยู่นะ
พี่น็อตผมจะไปเล่นหลุมข้างหน้าเนี่ยมันเล่นได้ป่ะวะ
ได้ได้น้องได้
มีคนเบ้าหลุมหน้าพี่ได้ยินเสียงยิงอยู่นะเว้ย
ก็ระวังนะ
ไม่มี
โอเคโอเค งั้นเองต้องระวังฝั่งขวา
ผมรอ
ก็
ใช่ต้อง
เข้าช้านะ
ฝั่งปูน
ระวังกว่า
ผมไม่รีบนะรอเข้าช้าได้ป่าวะไม่ work ว่ะ
ฟังไม่ต้องเล่นนอกวงก็ได้นะมารับจากจุดเบียร์ก็ได้นะสวยเหมือนกัน
โอเคโอเค
เฮ้ยพี่น็อตพี่ต้องช่วยผมดูด้วยดิไปไหน
ถอยละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ต้องช่วยผมดูด้วยตรงนั้น
เดี๋ยวไปเล่นกันเลยสองคนนะคุยกัน ซ้ายหมดไปแล้วตีเองนะอีกตีหนึ่งไม่ครบเลยสาม
ปูนแตกต้องออก30 วิ
โฟกัสดิ ปูแต่ต้องออกนะ
20 วิแล้วนะ
ไม่เห็นได้ไงวะแม่ง
ข้างหน้าเราก็ออกมา เก็บไอ้ดรอปด้วยเฮีย
ข้างนอกขวานะพี่มองได้ไม่หมดว่ะ
เอาตาย
อุ้ยสวย
ซ้ายมาซ้ายมาฟ้อง
ไปใส่มาใส่มา
จะน็อกแล้วเอาดิ
ฟองไปเอาปะให้ฟองไปเอาเลยปะ
ไม่มันขับบอก เราเข้า position เลยเข้า position เรา
เฮ้ยขวามา
เล่นหลุมขวาเราเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา position เรา
ขวามานะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
หลุมผมอะ
ไอ้คุมไม่หน่อยฟองโดน โอ้โหยังไม่ทันวะ เดินมาเดินมาเดินให้รับก่อนสามตัว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ฟ้อง
สมมติปิดหลังให้อยู่
มันนั่นเนี่ยอยู่อ่ะปั๊มยาอยู่อ่ะ
เอาตายว่ะ ตายกี่ตัวตายหนึ่ง
ไว้ มันมีสามนะเว้ย
น้องหนึ่ง หมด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 
เออ
เรือหลังหน้าหลุมผมอะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเดี๋ยวเรากัน
น้องหนึ่ง
ฟังกันขวา mark เหลืองก่อน ชอบเป็นถอยมารวมกับเพื่อนได้ปะวะน้อง
ได้
พี่ถอยมาเลยถอยมาเลย
เขาวิ่งกดมานะ
เราปิดขวาแล้วก็แชมป์แล้วน้อง
ยังไม่ได้แล้วว่ะพี่
พี่สโมกให้พี่สโมกให้มา รอ
ดึงยาอยู่
อันนั้นมันต้องวิ่งเว้ยมันต้องวิ่ง
ดึงยาเสร็จแล้วแปะมานะ
มันต้องวิ่งมันต้องวิ่งไม่ใช่เรื่อง
ไม่ได้พี่ไม่ได้จริง
โอ้ ต้องชุบอ่ะต้องชุบน็อต
อืม
save เบียร์ได้อยู่
ฟังช็อปเองยิง mark เหลืองให้พี่หน่อยเอา
เอ้า
การ mark เหลืองให้พี่หน่อย
เออเดี๋ยวมันต้องวิ่ง
ผมจะโดนไอ้ฝั่งนอกวงยิงอ่ะเนี่ย20 วิโอ้โหกูน็อก
สมองปิดได้ป่ะน้อง
ผมไม่มีสโมกไม่มีออปชั่นแล้วนะหมดแล้วนะ ต้องเนียนว่ะ
น็อตเล่นเลยเล่นเอา mark เหลืองเลยปล่อยช็อปแล้ว
อืม
ชอบสมองปิดสักทางแล้วรับทางหนึ่งอ่ะน้อง
เราโฟกัสเราเลย
ได้อยู่ปะ
ต้องเราเนียนนะพี่ลงหลังรถได้อยู่
เล่นกันเลยนะมาร์คเหลืองอ่ะผมจะรับหลัง
เราค่อยเราลุกขึ้นปาดเนาะ
ขับรถมานะ
มาละ
มันไม่ขับ timing กูน็อกวะ
ไปรวมแล้ว
มานะ จะน็อกแล้วน็อกอีกหนึ่ง
ต้องน็อตอ่ะ
โอ้ยโอ้โห ลุกพอดีเฮีย ในสโมก ข้างหน้า
เอาเลยเหรอวะ
หมดแล้ว เฮ้ยไม่หมด
มีตัว
สวยหมดเหลือผมตัวเดียว
หมดแล้ว
ตัวเดียวเลย1-1เลย เอ้ย 2-1ดิเราเหลือสองเนี่ยโดนอยู่ในสโมก
นะ
smoke ซ้ายเนาะ รอได้พี่เน็ตได้พี่เน็ตได้
ใส่ได้นะ หลังรถเออเนี่ยไปเลย
ไม่เย็นเขาให้
เห็นว่ามันเอ้ยมันพยายามจะเอาคิวผมเว้ยเดินใส่ได้เลยนะ
พี่เล่นแล้วนะ เดินมาอยู่ในหลุม
มันมานอนที่มาร์กเลย
Marked a location. Watch out!
ยังไม่หิวคิวกูจัด
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมามองไม่เห็น
กูไม่เห็นว่ะมาร์กมองไม่เห็นเลย
เนี่ยยุงหน้าเอาเลย
นอนอยู่เออ
ก็มาดีครับก็มาดีครับ
เฮีย
มึงรู้ป่ะช็อปมึงไปเล่นตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ย กูโคตรกังวลเลยสัตว์
ไม่โคตรซุนอะผมอะ
มันโดนซ้ายหลังเว้ยหน้า
เออตุนจริง
ผมซุนมากไอ้เหี้ยผมทำอะไรไม่ได้เลยพี่ผมต้องนอนอย่างเดียว
หลังเลยตัวตอนนี้
เออกูถึงบอกไงเหี้ยกูโคตรห่วงมึงเลยอะห่วงกูเนี่ยมันไม่ได้โฟกัสไง
ชีอย่ายิงพังกันเลยอ่ะเกิน
กังวลอีกไอ้สัตว์
โอ้โห20กว่าคิวอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ปวดหลังว่ะใครนี้ปวดหลังจริง10 คิวเลย
โอ้10 kill damage แค่นั้นน้องยัง act อีกโอ้